ถ้าทุกคนดู fight นี้ดีๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจาก T1 ที่ต้องการจะฆ่าเอลให้ตายนะครับแล้วก็พอ T1 ใช้ข้อดีของ Ornn Nocturne มาฆ่าเอลตาย T1 ก็ได้ object ทั้งมังกรและบารอน แต่ถ้าทุกคนลองสังเกต fight นี้ดีๆนะครับทางเอลไม่มีทาง counter fight นี้แบบไหนทั้งสิ้นเลยนะครับจะสังเกตว่าเอลเนี่ยตายไปเลยโดยไม่มีโอกาสได้ใช้ spell อะไรเลยซะด้วยซ้ำแล้วถ้าทุกคนสังเกต fight นี้ดีๆเนี่ย fight นี้มันเป็น5-3 ของทาง T1 ครับซึ่งจะสังเกตว่าทางบินและไนท์ไม่ได้มีโอกาสจะมาช่วย fight นี้ได้เลย แม้กระทั่งมี teleport ทั้งคู่ รวมถึงยังมีฮีโร่ entrance ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆก็คือว่า T1 เขาคิด fight นี้มาแบบดีมากๆ และผมจะมาอธิบาย fight นี้ให้เพื่อนๆเข้าใจทุกอย่างเป็นภาษาคนว่า T1 เขา set up fight นี้ยังไง ให้กลายเป็น fight 5-3 ทันทีแบบที่ BLG ไม่มีทาง counterplay fight นี้ได้เลย เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับผมเริ่มเกมมาเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงกลางเกมแล้วนะครับทาง T1 ยืนเลนกันเป็น 1-2-1 นั่นก็คือให้เฟเกอร์กับซุสยืนเลนข้างครับส่วนคู่เลนล่างของ T1 เนี่ยยืนเลนกลางนั่นเอง ซึ่ง T1 ก็ได้เริ่ม set up แผนฆ่าเอลแบบเหี้ยมโหดทันทีครับ โดยจะสังเกตว่าแคเรียเนี่ยได้ทำการเดินมาเลนกลางนะครับ แล้วก็ทำการปักวอร์ดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับว่าวอร์ดตรงนี้เนี่ยที่แคเรียได้ปัก set up ไว้ มันสำคัญมากๆใน play ต่อไปสุดๆ ในการฆ่าเอล หลังจากนั้นประเด็นสำคัญต่อมามันอยู่ที่ minimap ตรงเลนล่างครับ นั่นก็คือซุสยืนอยู่กับบิน จะสังเกตว่าตรงบริเวณนี้ครับพอ minion มาชนกันแล้วนะครับผมนี่ครับพอ minion มาชนกันเรียบร้อยแล้ว ทางซุสเนี่ยไม่รีบที่จะดัน minion เลยนะครับ จะสังเกตว่าเขาปล่อยให้ minion ชนกันนานที่สุดนะครับนี่ครับผมจะสังเกตว่าซุสเนี่ยเดินถอยออกมานะครับและให้ minion มันตีกันเองนะครับไม่รีบดัน minion ให้ไหลไปหาบิน สาเหตุเป็นเพราะเขาต้องการชะลอให้อีก wave ของบินเนี่ย wave ตรงนี้ครับไหลเข้ามา stack ชนกัน ซึ่งเทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิคการ stack minion นั่นเองครับนี่ครับผมแล้วพอซุสเนี่ยกะ timing ว่า minion ของบินเนี่ยใกล้จะไหลเข้ามาชนแล้วนะครับซุสถึงค่อยตัดสินใจไปดันเห็นไหมครับผมนี่ครับผมพอซุสดันเรียบร้อยแล้วเนี่ย minion ของซุสก็จะไปชน minion ของบินตรงนี้นะครับซึ่งซุสก็ทำแบบนี้ตามเดิมเลยครับผมนั่นก็คือไม่รีบดัน minion ครับชะลอไปเรื่อยๆครับปล่อย minion ค้างไว้ให้มันตีกันก่อนตรงกลางเลน ซึ่งการที่ซุสทำแบบนี้เนี่ย minion ของฝั่งตัวเองก็ได้ไหลเข้ามาชนกันตรงนี้ นั่นหมายความว่าตอนนี้ครับ minion บินตรงนี้จะมีแค่ wave เดียว แต่ minion wave ของซุสเนี่ยจะมีถึง2 wave ด้วยกัน มันคือการ stack minion ครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ย minion wave ของซุสเนี่ยมี2 wave ซึ่งเยอะกว่า minion ของบินเยอะมากๆ แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นครับ จะสังเกตว่าพอ minion ของฝั่งซุสเนี่ยไหลมา stack เรียบร้อยแล้วซุสก็ได้เอาตัวเองไปทิ้งไว้ในพุ่มนะครับผมไม่รีบที่จะดันอีกเหมือนเดิม เพื่อที่จะชะลอให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้อีก wave ของบินเนี่ยไหลเข้ามาชนกัน แล้วก็ชะลอให้ minion wave ตัวเองเนี่ยไหลเข้ามา stack พร้อมกัน อันนี้ครับเขา stack พร้อมกัน3 wave เลยทีเดียว นี่ครับผมอยากให้เพื่อนๆสังเกต minion wave ดีๆนะครับ ดูตรง minimap ล้วนๆ พอ minion wave ถัดไปของบินไหลเข้ามานะครับซุสก็ทำการดัน minion ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ minion wave ของบินไหลเข้ามาชนกันตรงนี้ แล้วก็ให้ minion ของซุส stack ตรงนี้อีก wave หนึ่งเป็น3 wave ครับแล้วพอซุสพยายามชะลอแล้วก็ดัน minion wave นี้ไปนะครับนั่นหมายความว่าบินเนี่ยจะต้องเคลียร์ minion ซุสถึง2 wave บวกกับ1 wave ตรงนี้ด้วยนั่นหมายความว่า บินเนี่ยจะต้องเคลียร์ minion กองใหญ่มากๆประมาณ 3 wave เลยครับ อันนี้มันลึกนิดนึงแต่เพื่อนๆคงจะเข้าใจใช่ไหมครับ ซึ่งผมจะสรุปโดยรวมก็คือซุสพยายามชะลอให้ minion wave ของตัวเองเนี่ย stack ให้เป็นกองใหญ่โตมากที่สุด และดันทีเดียวให้ไหลเข้าไปชนบินประมาณ 3 wave มันทำให้บินเนี่ยต้องเสียเวลาในการรับ minion ซุสกองเบ้อเร่อมากๆ ซึ่งพอซุสทำแบบนี้เสร็จนะครับทาง T1 ก็ได้ call ตัดสินใจทำ play นี้ทันทีนั่นก็คือทำ play ในการดักจับเอลขั้นสุดโหดครับตอนนี้สถานการณ์ของเลนล่าง คือบินต้องติดเคลียร์ minion ถึง 3 wave ซึ่งมันเป็น timing ที่ดีมากๆ และ T1 รู้ว่าเป็นนาทีทองในการไปเปิด fight ใส่เอลครับซุสได้ใช้ช่วงที่บินติด minion ในการนำ position ตัวเองมาที่เลนกลางครับ ในขณะที่บินไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเคลียร์ minion 3 wave ถ้าทิ้ง wave ก็แพ้ทันที เพราะว่า wave มันใหญ่เกินไป ส่วนทางเฟเกอร์พอทีมต้องการจะเล่น play นี้เนี่ยเฟเกอร์ก็เป็นฝ่ายดัน minion ก่อนครับเขาพยายามดัน minion ก่อนและไนท์ก็เป็นคนรับ wave นะครับแล้วเฟเกอร์ก็เอา position ตัวเองเดินลงมากลาง พร้อมที่จะรอซ้อนเสมอ นั่นหมายความว่าตอนนี้เลนข้างของ T1 มี prio ทั้ง 2 เลนครับ นั่นก็คือเฟเกอร์ดันเลนเร็วกว่าไนท์ไนท์ต้องรอรับ minion ก่อนเฟเกอร์เป็นฝ่ายซ้อนก่อน ส่วนเลนล่างครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยบินติด minion กองใหญ่มากๆถึง 3 wave นั่นหมายความว่าซุสมีเวลานานมากๆในการเดิน roam เข้ามาใส่เอล ซึ่งประเด็นสำคัญของ play นี้เลยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูที่ item ของทาง T1 ครับ T1 เลือกออกมาเป็นสแกน 5 คน เพื่อที่จะเอามาตัด ward BLG ไม่ให้ BLG ward แล้วเจอ T1 มาอ้อมในการดักฆ่าเอลนั่นเอง ซึ่ง T1 ก็ได้ใช้เวลาว่างในการเริ่มแผนนี้ทันทีครับ โดยเขาให้แคเรียมาทำการเคลียร์ control ward ตรงนี้นะครับผมพอเคลียร์เสร็จเนี่ยซุสก็ทำการเดินอ้อมมาอย่างชิวๆเพื่อที่จะหามุมมาฆ่าเอลครับ ซึ่งผมขอ stop ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้เนี่ยบินกำลังติด minion อยู่เลยนะครับ จากการที่ซุส stack ไว้ แต่ซุสเนี่ยอ้อมมาด้านหลังเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเพื่อนๆจำวอร์ดตรงนี้ตั้งแต่แรกได้ไหมครับ ที่ผมบอกมันเป็น ward ที่ set up ไว้ล่วงหน้าซึ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าตอนช่วงกลางเกมเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะยืนเลนกันเป็น 1-2-1 ซึ่ง bot lane ของ BLG นั่นก็คือเอลเนี่ยยังไงก็ต้องมายืนเลนกลางครับแต่ว่าเอลเขาเล่นเป็นไม่มีทางที่จะยืนแหลมแน่นอน เพราะฉะนั้นการที่แคเรียมาวอร์ดไว้ตรงเนี้ยต่อให้เอลยืน safe อยู่ทางฝั่ง BLG ครึ่ง map แบบนี้เลยก็จริง แต่T1ก็ยังเห็น vision อยู่ครับว่าเอลอยู่ไหน ซึ่งวอร์ดนี้เนี่ยมันจะทำให้ ulti Nocturne สามารถกดใส่เอลได้ รวมถึงมันจะทำให้ ulti ซุสเนี่ยสามารถเล็งใส่เอลได้ครับ คือต้องชมว่าเขาซ้อมและเตรียมแผนนี้มาดีสุดๆ หลังจากนั้น T1 ก็ได้เริ่มแผนนี้ทันที และผมจะอธิบายต่อไปว่าทำไมแผนนี้ทาง BLG ถึงไร้ทางสู้เลย ไม่สามารถสู้ได้แน่ๆ เรามาดูกันต่อครับ เอาละครับผม หลังจากนั้นซุสก็เตรียมที่จะ ulti ใส่เอลแล้วนะครับ แล้วซุสก็ ulti ใส่เอลพร้อมกับ ulti Nocturne ใส่เอลทันที และเอลก็ตายไปเลยนะครับผม ซึ่งผมขอย้อน play นี้ให้ดูอีกทีนึงนะครับ พอ T1 เห็น vision เอลแล้วเนี่ย T1 ก็ได้เปิดทันทีเลย ซึ่งผมจะบอกว่า fight นี้เนี่ย T1 ใช้ข้อดีของ Nocturne ได้ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับ และมันเป็น fight การันตี 5-3 เลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ T1 เปิดเนี่ย จะสังเกตว่าพอซุส ulti ปุ๊บ และตอนนี้ Nocturne ulti ครับ พอ Nocturne ulti ทันทีเนี่ยเฟเกอร์ครับ teleport ลงมาแล้ว นั่นหมายความว่าตอนเนี้ย T1 จะมี 5 คนครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 แต่ทาง BLG ครับ ยังไงยังไงก็มี 3 คน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าต่อให้บินกับไนท์จะทิ้ง minion wave แล้วมาช่วยทันทีนะครับ แต่เขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะว่าทาง T1 ได้กด ulti Nocturne ไปที่เรียบร้อย ซึ่ง ulti Nocturne เนี่ยมันสามารถใบทั้ง ulti กาลิโอทั้ง teleport กาลิโอและ teleport บินเป็นระยะเวลา 5 วินาทีเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้ 5 วินาทีทองคำตรงเนี้ยทาง BLG มีแค่ 3 คนเท่านั้น และถ้าเกิด T1 ปิดฉากคนใดคนหนึ่งให้ตายไปก่อน BLG จะไม่มีทางสู้ T1 ได้และมันจะเป็นการการันตีว่า T1 อย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องได้ object ไม่มังกรก็บารอนแน่ๆ ถ้าเกิดเขาทำสำเร็จครับผมนี่ครับผมหลังจากนั้นมาดูต่อเลยนะครับ จะสังเกตว่าเอลเนี่ยไม่มีโอกาสแม้กระทั่งได้กด Summoner Spell แล้วก็ นี่ครับผมพอลงมาเนี่ยมันเป็น fight 5ต่อ3จริงๆด้วยครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเอลก็ตายไปทันทีเลยนะครับ จะสังเกตว่าพอ ulti Nocturne หมดเนี่ยไนท์พยายามลงมาซ้อนจริง แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ ulti ของกาลิโอใน play นี้เนี่ย เพราะว่าเอลได้ตายไปอย่างรวดเร็วสุดๆ แล้วนั่นเองครับ ซึ่งพอจับเอลได้เนี่ยมันทำให้ T1 เนี่ยได้มังกรไปเลยฟรีๆ ซึ่งผมคิดว่าทาง T1 น่าจะคำนวณการทำ play นี้ตอน object เกิดพอดีด้วยนะครับ มันจึงทำให้มัน perfect สุดๆ เป็นการการันตี object ไปเลย แล้ว T1 ก็ได้ใช้ข้อได้เปรียบนี้ในการเอาบารอน แล้วก็สามารถถล่ม Nexus BLG ได้สำเร็จนะครับในเกมนี้ โอ้โหเอาละครับ ทุกคนรู้อย่างนี้แล้ว มันจะมีทีมไหนที่ทีมเวิร์กดีกว่า T1 เซตนี้อีกไหมเหมาะสมแล้วจริงๆครับที่เป็นแชมป์โลก คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ